สวัสดีครับ วันนี้มาเร็วๆนะครับ เมื่อวานไลฟ์สดน้อยให้ สี่เก้า มา เก้า เก้าหนึ่ง เก้าห้า นะครับ ปรากฏว่ามาเด้งนะครับ มาเด้ง มาเด้ง มาเด้งนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ให้ ห้า กับ ศูนย์ นะครับ ให้ ห้า กับ ศูนย์ นะฮะ ชอบตัวไหนเล่นตัวนั้นนะครับ หรือว่าท่านมีวิธีการเล่นแบบไหนก็ตามสบายเลยนะครับ อันนี้คือฮานอยนะครับ วันนี้ต่อไปก็จะมาดูกัน สี่สิบเก้า ชุด สิบ หน่วยบนรัฐบาลตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ วันนี้อาจารย์จะให้ แปด ชุดนะครับ ในห้อง VIP นะครับ นะครับ สนใจก็ทักมาตามนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือบนนะฮะ บนไม่ต้องกลับ ต่อไปล่างนะครับ ล่างไม่ต้องกลับก็ตามนี้นะครับล่างไม่กลับก็ตามนี้ ข้างล่างก็ให้ แปด ชุดนะครับนะ แล้วก็ให้เน้นๆนะครับ อยู่ประมาณ สี่ ชุดนะ ทั้งบนทั้งล่าง สนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ส่วนใครที่อยากสมัครลิงก์ลอตโต้ของหวยฟ้าก็ทักทายกันเข้ามานะครับ เข้าห้องวีไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ตามเบอร์นี้เลยนะครับ ขอลิงก์ก่อนนะครับ เพราะว่าเราลงลิงก์ในนี้ไม่ได้นะฮะ ก็คลิปนี้สั้นๆแค่นี้นะครับ มาเร็วหน่อยนะครับ เพื่อสมาชิกเอาไปใช้งานได้จริงๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ